อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต้องขออภัย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอแนนอีกแล้วกับเพจแบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะ วันนี้แนนสั่งข้าวเหนียวหมูทอดมากินดูแพ็กเกจของมันสิ น่ารักมากๆเลยห่อด้วยใบตองนะคะทุกคนยังไม่เคยทานเลยค่ะข้าวเหนียวห่อใบตองแล้วแต่มันถึงแม้มันจะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่แนนก็คงทำไม่อร่อยก็เลยลองสั่งมาค่ะ หน้าเพจนี้เลยที่รักหมูทอด ที่รักหมูทอดเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ร้านนี้เขามีหลายเมนูมากเลยนะคะ มีทั้งข้าวเหนียวหมูทอดที่เป็นสันคอ หมูสามชั้นข้าวเหนียว แล้วก็ที่สำคัญมีน้ำพริกให้เลือกสามอย่างด้วยนะคะ มากับข้าวเหนียวหนึ่งห่อแบบนี้เลย
เจ้าจอร์จ
น้ำพริกของเขานะก็จะมีน้ำพริกเขียว
มันยอดมาก
แนนยังไม่เคยลอง เดี๋ยวเราลองดูว่าน้ำพริกเขียวของเขาจะรสชาติเป็นยังไงเนาะ น้ำพริกปลาร้าแล้วก็น้ำพริกตาแดง วันนี้แนนได้สั่งมามีปลาร้ากับน้ำพริกเขียวนะคะ แล้วก็สั่งข้าวมาทั้งหมดสามห่อ มีหมูสามชั้นสองห่อ แล้วก็สันคอหนึ่งห่อ ที่สำคัญนะทุกคนไม่ได้มาแค่ มีแค่มากับข้าวนะคะ แต่ถ้าทุกคนอยากสั่งเป็นกับอย่างเดียว ทางร้านก็มีนะ เริ่มต้นที่ขีดละสี่สิบบาทนะคะ ทีนี้แนนได้สั่งไก่ยอมาเพิ่ม อันนี้ขีดหนึ่งนะทุกคน สี่สิบบาท ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ข้าวเหนียวหมูทอด มันธรรมดาหรือเปล่า หรือว่ามันจะพิเศษยังไง ห่อใบตองมาน่ารักมากเลยทุกคน นี่นะ อย่าลืมนะคะ ถ้าทุกคนอยากที่สำคัญนะ เพจนี้ ร้านนี้ไม่มีไม่มีหน้าร้านนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปสั่งได้ที่เพจเขานะคะ ที่รักหมูทอด เดี๋ยวแนนจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าเพจนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนเลยว่า อาหารมื้อนี้เป็นยังไง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ เราก็เลยขี้เกียจออกจากบ้าน เลยลองสั่งอาหารมากินที่บ้านดู แล้วก็เย็นแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ห่อมาอย่างดีค่ะ หายากนะคะ ข้าวที่ห่อใบตองตอนนี้ หายากเนาะ เดี๋ยวเราแกะดูเลยว่าข้างใน แล้วก็ราคาเริ่มต้นนะคะ ห้าสิบบาทก็ถือว่า ไม่แพงนะคะ กับปริมาณ อ่า ทุกคนแกะแล้วอันนี้เป็นข้าวเหนียว หมูสามชั้นทอดนะ ได้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูอีกถุงนึงเนาะ มีไม้จิ้มมาให้ด้วยนะ สำหรับแบบว่า กินได้เลย ทานได้เลยเนาะ ค่ะ แล้วก็นี่ อันนี้อีกอันนึง เดี๋ยวเราจะแกะดู แพ็กเกจจิ้งเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญช่วยประหยัดแบบว่าลดมลพิษแบบโลกร้อนด้วยเนาะ ปกติเราก็จะเห็นแบบใส่กล่องใส่อะไรมา ขออนุญาตฉีกนะคะ แหม มาม้วนมาซะแบบว่า ยากเลยนะคะ นี่ อ่า แกะออกแล้ว ที่สำคัญร้านเขาเปิด แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะทุกคน ส่งตั้งแต่ แปดโมงเลย ต้อง message ไปออเดอร์ อ่ะ อันนี้ก็หมูสามชั้น เดี๋ยวเราลองมาแกะห่อนี้ดู เพราะว่าแนนสั่ง สันคอหมูมา ข้าวเหนียวสันคอหมูมาเนาะ แหม แกะยากเหลือเกินเนาะ มัดแน่นมาก น่ารักมากๆเลยค่ะ แพ็กเกจจิ้ง อ่ะ โอเค มาแล้ว อันนี้เป็นสันคอก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ สันคอมันก็จะติดมันนิดหน่อยเนาะ เห็นไหม มันก็จะติดมัน ทานคู่กับน้ำพริกปลาร้าหู อิ่มได้เลยนะคะ หนึ่งมื้อ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะ ข้าวเย็นวันนี้นะคะ เบาๆค่ะ อ่า โอเค แล้วก็สั่งอาหาร สั่งข้าวเหนียวกับหมูหนึ่งที่ก็จะมีน้ำพริกให้เลือกนะคะ หรือถ้าทุกคนคิดว่าแค่นี้มันไม่สะใจสามารถเพิ่มเป็นขีดได้นะคะ ที่สำคัญไม่ได้มีแค่ข้าวเหนียวนะ ทางร้านก็ยังมีข้าวสวย ถ้าเราไม่อยากทานข้าวเหนียวก็สามารถเปลี่ยนเป็นข้าวสวย ไข่ต้มทางร้านก็มีนะคะ ไข่ดาวทางร้านก็มีเนาะ เข้าไปติดตามเพจได้เลยนะคะ อ่า วันนี้แนนสั่งน้ำพริกเขียวมา เดี๋ยวเรามาลองชิมว่าน้ำพริกเขียวเป็นยังไง อืม เข้าใจแล้ว กลิ่นของน้ำพริกมันก็จะเป็นพวกพริกหยวก พริกต่างๆ เครื่องเคียงแบบ อะไรนะ ที่มันเป็นแบบเอาไป เอาไปผัดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ารสชาติของน้ำพริก อืม เขา มันจะคล้ายๆ รสชาติของมันก็เผ็ดอยู่นะคะ แต่ก็คือไม่เผ็ดมากกินได้ค่ะ อร่อยอยู่ มันก็จะเป็นเหมือนเอาไปผัดในกระทะให้หอมๆอะค่ะ แล้วก็เอามาตำ นี่เลยวิธีการกินน้ำพริกเขียว อืม หมู คอหมูทอด หั่นหมู อืม หมูไม่เหนียวนะคะ ถือว่าโอเคเลย อร่อย แล้วก็ที่สำคัญที่เขาทอดออเดอร์ต่อออเดอร์นะคะ เขาไม่ได้ทอดค้างไว้ เมื่อกี้จากที่แนนสั่งไป เขาก็เลยบอกว่ารอ รอสักพักนะคะ เพราะผมทอดเพิ่งทอดใหม่ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะ มาแบบอุ่นๆเลย ก็ถือว่าอิ่มไปได้หนึ่งมื้อนะคะ สำหรับคนที่ไม่ ไม่ต้องทานแบบหนักสำหรับมื้อเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นสามชั้นค่ะ เรามาชิมสามชั้นดู
And his name is John C.
อืม สามชั้นนะคะ น้ำพริกปลาร้า อืม กลิ่นหอมมากเลยทุกคน ค่ะ อืม ถือว่ากินได้นะคะ อร่อยเลย เข้ากับตัวเนื้อหมูกับข้าวเหนียวดีค่ะ อันนี้สามชั้น เดี๋ยวเรามาชิมสามชั้นดูว่าเป็นยังไงเนาะ อืม สามชั้นยังมีความกรอบอยู่นะคะ มาถึงบ้านแล้วเราก็ยังกรอบอยู่ ถือว่าโอเคค่ะ ผ่าน ชอบนะคะ ถ้าเกิดมาถึงแล้วมันเหนียวนี่ก็คงจะแบบว่ารู้สึกแบบ รู้สึกแบบเฟลเนาะ อร่อยค่ะ แต่อาจจะจืดไปนิดนึง เพราะว่า ด้วยความที่เป็นหมูสามชั้นเนาะ มันก็จะต้องเค็มๆนิดนึง หรือว่าเราติดเค็ม ไม่ใช่หรอก อร่อยอยู่ค่ะ บางคนชอบรสจัดก็อาจจะมีน้ำจิ้ม ปลาร้านะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ อร่อยค่ะ ง่ายดีสำหรับเมนูอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่รักหมูทอดเขามีหน้าเพจนะคะ สามารถเข้าไปสั่งกันได้นะคะ แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ มีหลายรายการเลยให้เลือกนะคะ ยังไงลองเข้าไปติดตามดูเนาะ สำหรับวันนี้แนนก็มาแนะนำเมนูดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมแบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แนนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย